นี่ห้องนี้เป็นห้องนอน ตัวนี้ที่เป็นห้องน้ำเนาะ ก็น่าจะเป็นห้องน้ำในตู้นะครับผม อันนี้เหล็กกล่องฮะเหล็กกล่อง4x2แล้วก็3x2แล้วก็2x1นะครับ เอาจะมาเฮ็ดแปะนะ2x1โอ้ตรงดิ่งเลยวะ จับดิ่งอะดิ่งเป๊ะเลยนี่ บางสร้างนะเพิ่นเอาระดับน้ำจับใส่ขอบเสา มันก็ลางเทื่อเฮาจับ ทางหน้าทางนี้จับทางหน้าทางนี้จับทางหน้านี่มันเซซ้ายเซขวาจักมันจังได๋ดอกระดับน้ำก็ได้ แต่ว่าถ้าเอาดิ่งใส่นะเป๊ะทุกต้นเลย ถ้าแถวอีสานนะตกเข้าไปประมาณ7นะหลัก7นะครับผมหลัก7จะอยู่เลยครับ ความสุขภัณฑ์ ระบบฟืนไฟนะพี่น้องนะ <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม เมื่อนี้ครับผมกสิพาทุกท่านนะเอาเสา ไปส่งนะครับผมเสา เดี๋ยวก่อนอื่นก็เอาสินค้าเอาไว้สินค้าเนาะของแถมแม็กอัดไว้ดูเสื่องไว้เสื่องไว้เดี๋ยวเขาจะขอ เสื่องไว้พี่ เสื่องไว้ของมึงหลายแล้ว ครับผมก็ หน้า6x6ครับความยาว4 เมตรครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็เป็นหูคาน2สเต็ปนะครับเหมือนเดิมนะครับเป็นหูคาน2ระดับเหล็กที่ใส่เป็นเหล็กตัว10มิลขออ้อยนะครับผม แล้วก็มี3เมตร50หน้า ตัวนี้เป็น3เมตร50ครับหน้า5x5ครับความยาว3เมตร50หน้า5x5เหล็ก3หุ่นเนาะ ก็เป็นมุกหน้านะพี่น้องนะ เสาข้างใหญ่กับ12ต้นนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งครับผม ว่าหน้างานจะเป็นยังไงครับยังบ่ได้ไปสำรวจเลยช้างมาแล้วยังบุตอนนี้ก็เวลาอยู่ประมาณ8:30ก็จะได้เดินทางครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเดินทางไปกันเลยนะครับผม มาเรามาหอหน้างานแล้วเนาะ เบิ่งหลุมก่อน อ๋อหมกหนา12ต้นไล่จากหลังแล้วออกมา อ๋อนึกว่าบ่มีเสาเอกเสาโท ไม่เห็นว่า
เอาแล้วลงเอาอะไรต้องมีเลยต้องเฮ็ดเลย
เหรอ โอ้เขาอย่างไหนเนาะบัดนี้เนาะ
เอาลงไปได้ก็เดี๋ยวนะ
แต่บ่มีเลือกแค่นั้นเนาะ ลักษณะเราสิเข้าบ่ได้เด้นี่ เออ แล้วครับตัดหมองหันแล้วโลด เออเฮ้ยจวดง่ายเถอะวะ
ว่ายังฮอด3 โมงอยู่ ฮอด3 โมงอยู่ มาจับมาเลยมาจับเสาเด้อครับเด้อมาจับเสาเด้อบัด ดูเสาเด้อ ดูเสาเด้อครับเด้อครับ ทำให้ดูในลูกไปเข้าความคุณ
คือเรียบร้อยครับผมเสาเอกนะครับผม ก็เมื่อกี้เนี่ยบ่ได้ทอดถ่ายเพราะว่า ผมได้เป็นพ่อพามเอง <laughs> พี่น้อง เป็นทั้งคนยกเป็นทั้งพ่อพามนะพี่น้องนะเอาเดี๋ยวก็ให้เพิ่นยกขึ้นครับเสาเอกเสาโทนะครับ ขึ้นยกตีค้ำยันซะก่อนเนาะ
ไม่ยกกับผมบวม
จดคืนสะเทือนเลย แน่นครับ
ใจก่อนบ่ได้บ่หัวหน้า แค่ตีเส้นนี้โอเคโอ้เรากดมาใช่เด้ ยันก็ใช่เนาะ ใส่หัวบ่เหี้ยนี่
เสาเอกคือเรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปก็เสาโทนะครับผม เสาโทเดี๋ยวจะเอาลงไว้ อีกคู่หนึ่งครับ ออกจากโซ่ได้ไหม เดี๋ยวโซ่มันจะปิ้นแล้วเอา ไอ้นั่นนะเอาไส้น่ะยับเอาอักเอาออกกัน บ่เอาลงข้างเอามันเวียงให้วิทย์โซ่ มาเสาโทครับ อยู่เลย บอดี้เนี่ยเทลินเป๊ะขนาดใช่ไหม ก้อนหินนะโมหะนะมีปะ ก้อนหินที่งัดออกอ่ะ เดี๋ยวเอาตัว เครื่องลงก่อนเนาะเพราะว่ามันทับอยู่นะครับเนาะ เอาไล่นี่ไหม หมูอีกไล่หนึ่งอ่ะดึงออก เดี๋ยวปีนเท่าไหร่ ได้ปะ วางไปก่อนเอาขึ้นไปเทิงในแม็กมันจะเอียง โอเค รายการบัดนี้ยกต่อบัดนี้ เดี๋ยวมายกต่อกันนะครับผมมีเสาที่เหลือนะเดี๋ยวไล่ทั้งหลังออกไปเลยนะครับผม ดันดูแม็กไปฮอดบ่บ่ฮอดเดี๋ยวเปลี่ยนต้นไม้ ถึงบ่ โอ้ไก่โพดปะ ไก่โพดเฮ็ดยากเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนก็ได้นี่ข้างๆนี่ เดี๋ยวค่อยเลื่อนรถไหม เอานี่ใกล้ๆนี่ เอาไล่เก่าไล่เก่า มันได้กึ่งใช้โพด ร้านนี้ละร้านนี้ละ โอเค เดี๋ยวได้ยับรถใหม่ก่อน กะขึ้นไปแล้วครับ4ต้นเนาะเดี๋ยวสิไล่ทั้งหลังออกมาเลยครับผม เสานะความยาวอยู่ที่4เมตรครับหน้า6 คูณ 6เด้อ กะหูคาน2สเต็ปอีกเช่นเคยครับผมหูคานเห็นบ่ รูคานจะอยู่ที่ประมาณ ลักเปกอ่ะปลายลักเปกนะครับผมลักผังเฮานะครับเป็นหู4หูอยู่นั่นเนาะ กะ เพิ่นที่เทนะครับเทแล้วก็เอาดินเข่านะครับผมดินเข่ามาก็สิสูงขึ้นมาอยู่เด้ นะครับผมเพราะว่าเพื่อระดับ ถนนเนาะนี่ถนนเพราะว่าถ้าถนนเฮ็ดขึ้นมามันก็สิสูงขึ้นเนาะ มันต้องเฮ็ดเพื่อไว้นะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับผมเสาแต่ว่าระยะห้องตัวนี้ สอบถามแล้วมันห้องมัน จ่อมกว่าเนาะเนื่องจากว่าเพิ่นสิเฮ็ดไอ้ห้องน้ำนะพี่น้องเนาะตัวนี้เป็นห้องนอนเนาะ นี่ห้องนี้เป็นห้องนอนตัวนี้สิเป็นห้องน้ำเนาะ ก็น่าจะเป็นห้องน้ำในโตนะครับผมห้องน้ำในโตแล้วก็เป็นห้องนอนน้ำข้างนอกอีกเนาะ ห้องน้ำในโต นะครับ แล้วก็ตัวทุกก็จะเป็นห้องครัวเนาะพี่น้องเนาะห้องครัวมันห้องออกมาสัก2 เมตรนะฮะ ประมาณ2 เมตร บ่เกิน2 เมตร 50ครับอยู่ประมาณนี้ นะครับเป็นบ้านหลังน้อยๆครับเพิ่นใช้งบประมาณอยู่500,000เพิ่นว่า ซึ่งค่าของค่าอุปกรณ์สร้างเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิขอรับเหมาทุกสิ่งอย่าง ทุกระบบ อยู่ในอันงบ500,000ครับว่า ก็มาเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้บ่เพราะว่าอุปกรณ์ราคาแพงครับช่วงนี้ เพิ่นว่าเป็นของน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะของน้องเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดให้เพิ่นว่าให้มันจบอยู่ที่500,000ก็เดี๋ยวสิไปสอบถามเบิ่งว่าซื้อเหล็กซื้อหลาค่าลงค่าแรงมันมา ในราคาเท่าไหร่แล้วนะ500,000มันสิเป็นไปได้บ่ครับผมสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมเนาะ เอาเดี๋ยวยกขึ้นให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งรายละเอียดอีกทีนึงนะครับผม ระดับลูกคานชั้น2อยู่ประมาณนี้ ถมสูงมาแล้วจนในถนนขึ้นมาเนี่ยวิดท่วม <laughs> ไอ้ถนนใหม่เนี่ยสองเทื่อเท่านั้นล่ะเบิด เบิดเท่าใดล่ะเล็กอ่ะ ฮอด3บ่ ประมาณ27 28ยังบ่รวม ไอ้สังกะสีอลูซิ่ง ตอนนี้ก็เบิดไปประมาณสัก5แล้วมั้งเนาะ อันนี้เหล็กกล่องฮะเหล็กกล่อง4x2แล้วก็ 3x2แล้วก็2x1นะครับเอาจะมาเฮ็ดแปะนะตัวนี้ 2x1เหล็กม่วง โอ้ต่อไปแล้วตัวนี้12 เมตรพอดีเนาะ เหล็ก2ท่อนต่อกัน ครับราคาก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทเนาะตัวนี้ เหล็กประมาณสัก 28,000เสาอีก หมื่น เสาอีกหมื่น 18,000 16 3 4 46,000 50,000แล้วโดยประมาณตอนนี้กำลังเบิดไป 50,000 ฮะ อ่ะตัวนี้ โอ้ นี่แหละมาตรฐานสากลตรงนี้เลยนี่ โอ้ตรงดิ่งเลยวะ จับดิ่งอะดิ่งเป๊ะเลยนี่ โอ้ได้อีหลีแล้วตัวนี้ต้นนี่ได้เลยได้เลยนี่ <laughs> บางคนเอาระดับน้ำเนี่ยโอ้ไปทางใหม่เลยเอาระดับน้ำจับมาบ่ได้ เอาดิ่งไปน้ำกันอยู่
ซื้อกล้องมายิงเอาเป็นอะไรฮะ
แม่นเนาะ กล้องเลเซอร์ยิงครับบัดนี้ต้องหามองมืดๆได้บัดนี้ <laughs> สิได้ นะครับผม ปกติแล้ว บางสร้างนะเพิ่นเอาระดับน้ำจับใส่ขอบเสา มันก็ลางเทื่อเฮาจับ ทางหน้าทางนี้จับทางหน้าทางนี้จับทางหน้านี่มันเซซ้ายเซขวาจักมันจังได๋ดอกระดับน้ำก็ได้แต่ว่าถ้าเอาดิ่งใส่นะเป๊ะทุกต้นเลย จับดิ่งใส่หน้าใดหน้าหนึ่งสมมติว่าหน้าข้างนอกคือหน้านอกเบิดเลย เป๊ะเลยครับแล้วก็เรียนเสือกเทิงๆอีกนะฮะเช็ค รีเช็คเกินรีเช็คเบิ่งเทิงๆอีก นะครับ โอเคเหลือ3ต้นมุกหน้าครับผมเดี๋ยวสิ ยกขึ้นมานะฮะยกขึ้นมาตั้งให้มันเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวจะมาสรุปรายละเอียดนะครับผม มุกหน้าครับผมเดี๋ยว ดึงมาเนี่ยบ่ได้มันสิเกาะ ขาค้ำตัวนั้น เอาตีนลงพุ่นเลยแม็กเอาตีนลงพุ่นเลย เอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีก เดี๋ยวยกมาก่อน ดึงไว้ในเด้อดึงไว้ในเด้อ ดึงออกไปเอายกขึ้นเลยยกขึ้นเลย ยกขึ้นเลย ไปเลยไปเลยอันละ <laughs> แลนมานำเลยดิ เอาแล้วครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการยกเสานะครับผม ตัวนี้ก็เสาทั้งเบิดนะครับหน้า6คูณ6ครับความยาว4เมตรอยู่ที่12ต้นเด้อ แล้วก็เป็นลูกคาน2สเต็ปนะครับนี่ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำห้อง แคบกันงูเนาะ มุกนาครับผมมุกนาก็จะเป็นเสาโซ่นะประมาณเพิ่นสั่ง3เมตร50หน้า5ครับหน้า5คูณ5มาเป็น3เมตร50ระยะห้องนะฮะระยะห้องจะอยู่3เมตร50คูณ3เมตร50เด้อตรงนี้ห้องนอนห้อง ข้างในนะคืนตัวนี้ที่2เมตรนะ2เมตรคูณ3เมตร50เนาะนี่ครับ กะห้องก็ถือว่าบ่ใหญ่บ่กว้างนะฮะบ่กว้างบ่เกินไป เสา4เมตร50เฮ้ยไม่ใช่เสา4เมตรนะสเต็ป ที่ใส่ทั่วไประยะห้องจะอยู่ที่4เมตรถึง3เมตร50เนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับผม กะ มันก็จะได้ระยะห้องที่แคบเข้ามานะครับแล้วก็ความสูงของบ้านก็สิโดดขึ้นนะพี่น้องเนาะมันก็สิเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ทรงสูงแล้วแต่เฮาสิครับหลังคาเฮาสามารถย่นลงมาได้ถ้ามันสูงหลายนะครับผมหรือถ้ามันต่ำหลายเฮาก็ต่อขึ้นครับเหล็กต่อขึ้นไปเหล็กซื้อมาหลายๆมาต่อขึ้นรถนะฮะเสาข้างหน้าก็โอบครับ เสา3เมตร50หน้า5คูณ5นะเอามาโอบเอาเนาะพี่น้องเนาะ รวมทั้งเบิดนะครับเสาก็จะเป็นเสา15ต้นเนาะพี่น้องเนาะ เสา15ต้นนะครับ ก็ ตอนนี้ครับผมต้นสุดท้ายก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สิ หมดทุกสิ่งอย่างก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับผม งบประมาณที่ใช้ในการสร้างนะพร้อมขึ้นอยู่นะพร้อมขึ้นอยู่พร้อมสุขภัณฑ์ระบบฟืนระบบไฟทุกสิ่งอย่างปูกระเบื้อง ว่าไงคือเอาแต่ที่นอนขึ้นเป็นนอนแล้วก็เอาที่นอนขึ้นไปแล้วก็นอนเลยนะ เพิ่นก็ใช้งบประมาณอยู่ทั้งหมด500,000เนาะตั้งเป้าไว้อยู่ที่500,000แต่บ่รู้ว่าสิ เกินหรือว่าสิ จั่งใดหั้นนะเพราะว่าค่าสร้างเพิ่นก็อ้ายเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดให้นะก็จ้างช่างทีมงานช่างมาช่วยอีก 3-4 คนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้ก็เลย ต้องสิมาเบิ่งว่ามันสิเหลือบ่หั้นนะเงิน500,000มันสิเหลือบ่เพราะว่า ปกติถ้าหลังประมาณนี้มันตกเข้าไป ถ้าแถวอีสานนะตกเข้าไปประมาณ7นะหลัก7นะครับผมหลัก7จะอยู่เลยครับพร้อมสุขภัณฑ์ ระบบฟืนไฟนะพี่น้องนะ โอเคเดี๋ยวโพสโซกันนะพี่น้องนะ ครับผมก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับการมายกตั้งเสานะครับผมสำหรับใครที่สนใจครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้นำเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าหรือผู้ใดมีข้อใดที่จะถามนะครับผมคำถามคำใดที่จะถามที่จะ คอมเมนต์เข้ามาก็คอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็คงขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ